สวัสดีครับรูปภาพในความทรงจำ EP ที่ 6 สำหรับวันนี้นะทุกคนก็เป็นรูปผมแล้วก็ลูกชายแล้วก็รูปย่านะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยนะครับไม่รู้เนาะตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าต้องเรียกฝั่งพ่อว่าปู่กับย่าใช่ไหมแล้วก็เรียกฝั่งแม่ว่าตากับยายเนาะแต่ว่าผมเนี่ยเรียกตากับยายเลยนะทุกคนก็เลยผมจะติดปากเรียกยายมากกว่านะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็เลยเรียกยายแล้วกันนะครับทุกคนก็รูปนี้นะทุกคนก็เป็นรูปที่ผมเนี่ยพาลูกชายไปเที่ยวหายายผมเองนะทุกคนก็น่าจะเป็นหลานแล้วใช่ไหมถ้าลูกชายผมก็ต้องเรียกลูกชายผมว่าหลานใช่ไหมสำหรับยายเนาะทุกคนก็เป็นผมเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนนะผมไปอยู่ กับเฟิร์นเนาะไปอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคนก็เลยนานๆที่จะพาลูกชายมาเที่ยวนะทุกคนแล้วก็รูปนี้เนี่ยผมยังจำได้เลยนะทุกคนวันที่ผมไปเที่ยวก็คือ ยายผมเนี่ยก็คือมีความสุขมากนะครับเห็นหลานเห็น เป็นผมก็เป็นหลานนะทุกคนแล้วก็ลูกชายผมต้องเรียกอะไรผมก็ไม่รู้นะก็ผมก็เป็นหลานเขานะทุกคนแล้วก็ไปเที่ยวหานะทุกคนแกก็มีความสุขมากเลยนะวันนั้นก็คือเล่นกับลูกชายผมทั้งวันอ่ะแล้วก็แกเจ็บหลังด้วยนะแต่ก็พอลูกผมไปถึงนี่คือแบบแกเปยหลังอ่ะทุกคนก็คือแบบว่าอุ้มหลังเล่นกับหลานโอ้โหแกมีความสุขมากเลยนะก็ ผมก็ยังรู้สึกเสียดายนะที่ผมไม่ได้อยู่ดูแลทั้งสองคนนะถ้าเป็นไปได้นะผมก็อยากอยู่ดูแลเนาะแต่ก็ด้วยความที่เรา พูดตามตรงก็คือเราก็ไม่มีฐานะนะทุกคนฐานะเราก็ไม่ได้ดีมากเนาะเราก็ต้องมาหาเงินนะทุกคนทุกวันนี้ผมก็เลย ไม่ได้ดูแลดีเท่าที่ควรเนาะก็ยอมรับในจุดนี้นะทุกคนแต่ผมก็พยายามที่จะรีบทำงานรีบเก็บเงินแล้วก็รีบกลับไปดูแลเนาะก็คือ แต่ว่าทางบ้านเนี่ยทุกคนลูกชายผมก็อยู่กับพ่อตาแม่ยายเนาะก็พ่อตาแม่ยายผมก็ดูแลรักลูกผมมากเลยนะทุกคนก็เป็นอะไรก็คือ เป็นธุระทางบ้านน่ะให้ได้ดีมากเลยนะสำหรับ พ่อตากับแม่ยายนะทุกคนแล้วก็นานๆทีเนี่ยผมก็จะให้พ่อตากับแม่ยายเนี่ยพาไปเที่ยวอยู่นะทุกคนไปหายายผมนะทุกคนก็นานๆทีจะได้ไปเงี้ยมันก็หายคิดถึงได้อะไรได้เนาะก็คือ ยายผมเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าเป็นคนที่ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะทุกคนก็คือเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กอะถ้าใครที่ติดตามผมเนี่ยก็จะรู้นะว่าผมเนี่ย พ่อแม่เนี่ยเสียตั้งแต่เด็กเนาะผมก็โตมากับตากับยายเนาะก็คือตาผมก็เสียตอนที่ผมอยู่ประมาณป.3 ป.4 นะทุกคนแต่ว่ายายผมเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้นะแกก็เลยมีความสุขทุกครั้งนะที่ได้เห็นผม โตขึ้นแล้วก็หาเงินได้ทำงานได้นะทุกคนเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมก็เกเรมากเลยนะก็คือแบบแกก็คงไม่คิดว่าผมจะเป็นผู้เป็นคนจะเป็นพ่อคนได้อะทุกคนเอาง่ายๆก็คือตอนเด็กๆผมก็แบบ เอาทุกอย่างอะเอาก็คือตามวัยรุ่นอะเนาะก็คือเล่นยากินเหล้าไปเที่ยวไม่เรียนอะไรเงี้ยทุกคนก็คือเอาทุกอย่างอะ ทั้งๆที่ผมไม่มีพ่อแม่นะทุกคนไม่มีใครเชื่อก็คือบางคนก็บอกว่าคนที่ไม่มีพ่อแม่เนี่ยต้องเป็นเด็กดีสิอะไรเงี้ยแต่ผมเป็นตรงข้ามเลยนะทุกคนก็คือ หรือคือแบบทะเลถลายมากนะเล่นยาเป็นเด็กเดินยากินเหล้าทุกวันอะไรเงี้ยทุกคนเป็นอย่างเงี้ยยายผมก็ร้องไห้ทุกวันเลยนะก็คือแบบแล้วผมเนี่ยไม่กลับบ้านเป็นเดือนอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็พอวันนี้เนี่ยผมมีครอบครัวแล้วนะฮะมีลูกมีเมีย แล้วก็ลูกชายก็โตแล้วอะไรเงี้ย แกก็น่าจะดีใจแล้วก็แกก็น่าจะภูมิใจในตัวผมนะทุกคนแล้วก็ผมก็พยายามจะทำ หน้าที่ของพ่อให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะทุกคนถึงแม้ว่าทุกวันนี้ผมไม่ได้ดูแลด้วยตัวเองเนาะแต่ก็ เราก็มาทำงานแล้วก็ support ในด้านอื่นเนาะ ถ้าเรามาทำงานต่างประเทศเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยเราก็ support ได้ดีกว่าที่อยู่ไทยเนาะแต่ถ้าอยู่ไทยเนี่ยเราก็ยอมรับว่า ต่อให้เรา support ในด้านเรื่องเงินไม่ได้เนี่ยแต่เราก็มีความสุขนะทุกคนเพราะว่าได้อยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้องมีอะไรแลกอะทุกคนมันคืออยู่ไทยก็ดีอีกอย่างอยู่นี่ก็ดีอีกอย่างเงี้ยทุกคนเราก็ต้องยอมรับในจุดนี้ให้ได้เนาะก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนผมก็ยังอายุน้อยอยู่ผมก็มีโอกาสที่จะกลับไปดูแลลูกชายได้อีกนานเนาะแต่ว่าสำหรับยายผมก็คือเริ่มอายุเยอะแล้วนะผมก็เลยอยากรีบทำงานแล้วก็รีบเก็บเงินแล้วก็รีบกลับไปดูแลทั้งสองคนให้ได้ดีที่สุดเนาะก็สำหรับ รูปภาพในความทรงจำนี้นะทุกคนผมก็จะเอามาเล่าแบบนี้ในทุกๆวันนะทุกคนผมจะพยายามลงทุกวันเนาะก็ฝากทุกคนติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะก็ รูปภาพในความทรงจำนี้มาได้ยังไงนะทุกคนก็อยากจะเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะเนื่องจากว่า ผมเนี่ยทำงานไปด้วยแล้วก็อยากถ่ายคอนเทนต์ลงไปด้วยทุกคนแล้วก็พอทำงานไปด้วยเนี่ยมันไม่ค่อยมีเวลาที่เราจะออกไปนอกสถานที่นะผมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะจะลงอะไรดีนะที่ จะลงได้ทุกวันนะทุกคนผมก็เลยมานึกได้ว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบเก็บรูปไว้เยอะๆนะก็เลย เราเอารูปเหล่านี้มาเล่าเป็นเรื่องราวให้ทุกคนได้ฟังดีกว่านะครับอีกด้านหนึ่งก็คือผมก็จะได้แบบว่ากลับไปทบทวนในสิ่งนั้นๆนะทุกคนในรูปนั้นๆว่าตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์ไหนอะไรยังไงนะทุกคนแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับรู้จักตัวตนผมมากขึ้นนะทุกคนเพื่อที่จะได้ติดตามผมไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้ support ผมนะครับทุกคนแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะที่เข้ามาดูคลิปของผมให้ทุกคลิปเลยนะทุกคนไม่ว่าคลิปไหนจะคนดูน้อยคนดูเยอะเนี่ยผมก็ดีใจนะครับผม ที่ทุกคนติดตามให้ผมนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนเพราะว่ามันจะเริ่มยาวเลยนะผมกะว่าจะไม่ให้เกิน5นาทีนะแต่อันนี้ก็เลยมายาวมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณ